มาแล้วเซเลโซจากการพลาดของทามิโยชิมาหลุดมาสับลูกนี้ต่ำเสาเติ้งออกมาซ้ำลูกนี้เรียบร้อย go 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 ทามิโยชิครับซัดเข้าไปหนึ่งตุ้ม yes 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 ยา มึงภาพซาเลยครับลูกนี้กับตำทินทามิโยชิพลาดลูกนี้ เปิดเข้ามา ซับติดเสาออกมากระเด้งกระเด้งเข้าทางเซเลโซคือเก่า เซเลโซโอซาก้าทำเกมจากด้านซ้ายแล้วก็หักบอลเข้าไปบริเวณหน้ากรอบเขตโทษแทงต่อลูกนี้ทะลุขาดซื้อมือหลุดเข้าไปยิงมึงภาพซากันเลยมาทางซ้ายอิมานากะหักเข้าไปด้านในหน้าเขตโทษแทงลูกนี้ทะลุหลุดไปคนเดิมยิงสัตว์ลูกนี้เรียบร้อย go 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 นาคาฮาร่าแทงลูกนี้สวยงามอีหลีหลุดเข้าไปเรียบร้อยสวนตัวผู้รักษาประตูฟอนตาเล่ ฟับ